เอ่อสี่สิบเก้าเซนความกว้างยาวออกไปเท่าไหร่ร้อยหกสิบเก้าคือเอาเลขมงคลนะครับหกแปดเก้าก็ได้อ่าเอ่อเก้าห้าเก้าก็ได้คือเอาเลขมงคลไปนะครับทุกอย่างก็เป็นแบบระเบียบนิ้วนะครับไปตามหลักของของพิธีกรรมดีมาก แต่มันมีหมดนะครับอีกหน่อยบ้านลุงพลมีหมดแหละ มีครบไม่ต้องกลัวหรอกนะเชื่อเถอะศูนย์รวม
ที่จะมี ที่ตั้งก็จะไม่มี
ได้ครับมีหมดแหละอีกหน่อยเนี่ยที่ผมเอ่อนะครับมองมองเห็นมีเซียนมีโอ้โหทุกอย่างอ่ะ คือเขาเรียกว่าศูนย์อำนวยความสะดวกของความศักดิ์สิทธิ์ นะครับคือใครจะเข้ามาหาลุงพลต้องผ่านเซียนก่อนต้องผ่านเทพเทวดาก่อน อ้าวใช่ครับมันก็ถามว่ามันจะเป็นสถานธรรมไหม มันก็เป็นทุกวันนี้มันก็เหมือนสถานธรรมอยู่แล้วคือเป็นจุดศูนย์รวมใจของคนจังหวัดมุกดาหารอยู่แล้วนะครับเออมันเป็นศูนย์รวมอยู่แล้วคนต่างประเทศคนทั่วโลกเขามากุ๊กจุงเขาก็มาขอดูปู่ปริจิตะมาขอบารมีขอพรผมถึงบอกว่าลุงพลต้องหนักแน่นเพราะอะไร รู้ไหม คนที่คิดทำขึ้นมาคือนั่นคือคนแรกที่จะได้อานิสงส์แปดกับ เท่ากับสร้างพระหนึ่งองค์นะครับคนมากราบหนึ่งคนปั้ง บุญไหลเข้านะครับ แต่ไอ้พวกสมองที่มันแบบคิดไม่ไกลอะไรก็เป็นเมล็ดเงินหมดต้องเป็นผลประโยชน์โอ้ทำมาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวประโยชน์อะไรเขาไม่ได้หวังตรงนั้นหรอกครับเขาหวังเพียงแค่บุญกุศลที่จะต่อไปยภพหน้านะไปยภพเนี้ยให้มีเงินเป็นพันล้านเอาไปไม่ได้หรอกนะมีแต่บุญกับบาปที่ตามไปแค่นั้นเอง เออไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกครับผมถึงบอกไงว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างผมก็โดนเมื่อก่อนนี้ผมสร้างพระสูงสิบเอ็ดเมตร ครับสร้าง